ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย
ถ่ายแต่จอยูทูบได้เฮ้ยแล้วนะบันพ้นนี่
อืมช้าง
ยมลองรีวิวรถ สวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยววันนี้จะพารีวิวเจ้าคันนี้นะครับ อ่ะโอเค สร้างให้ยัง อ่ะเดี๋ยวพาดูก่อน รอบๆก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเริ่มอธิบายเท่าที่รู้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะ เรื่องรถใหม่นะครับ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟยังเป็นไฟคงไฟเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟถอยอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นสองเพลานะเออเราต้องไปเริ่มจากด้านหน้าดีกว่าเดี๋ยวนะครับ นี่ อ่านี่นะครับสติกเกอร์ตัว ใช้ราชการนั้นอ่าเขาติดมาให้นะน่าจะต้องแกะออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว HINO VICTOR ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ เป็นเครื่องสามสี่สี่ สามสี่สี่แรงนะครับ ก็เป็นตัวใหม่โฉมใหม่ล่าสุดนะ ตอนนี้ช่างกำลังถอดยางอะไรเก็บไว้นะครับ ก็มี อะไรบ้างนะครับ เนี่ยโลโก้เขา เนี่ยโลโก้ ที่ปัดน้ำฝนก็ยังสองก้านคงเดิมนะครับแล้วก็ตัว ข้างหน้าเป็นเทานะครับไฟหน้า โฉมใหม่นะครับสปอตไลท์ ตัวนี้ไฟเลี้ยว ก็ยังเป็นหลอดอยู่แต่เป็นแบบโฉมใหม่แล้วก็ซุ้มล้อก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับซุ้มล้อ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนด้วย อ่ารหัสเขา เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ นะครับ ไอ้เฮียไปไหนเนี่ย แดดกำลังสวยเลยนะครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่ง สวยนะครับสวย สวยอยู่แล้วครับรถใหม่ยังยังไม่วิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวจะวิ่งคืนนี้แหละตัว บันไดขึ้นก็จะเป็นสามขั้นแล้วนะครับ ตัวบันไดขึ้น นี่ตัวเป็นกันชน ตัว น็อตล้อนะครับน็อตล้อก็จะเป็นตัวสิบรูและรถรุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นกระทะน็อตสิบรูแล้วนะครับ มันจะความ safety มันจะเหนือชั้นกว่านะครับ ตัวนี้เป็นราวกันหมา ไฟทับทิมตัวนี้เป็นไฟหลอกนี่เป็นเป็นทับทิมเฉยๆนะครับตามกรมการขนส่งที่เขาต้องมีนะฮะ ไฟทับทิมแต่ถ้าให้ดีก็เดี๋ยวติดเพิ่มเอา นะครับ เดี๋ยวให้ดูท่อนะ ท่อนะครับก็จะมาท่อพักแล้วก็จะมาออกตรงนี้ นี่นะครับท่อ กระถังลม อ่าดูเครื่องสักหน่อยความรู้ไม่ค่อยมีนะ นี่ ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะสีแดงๆอะไรเขาเนี่ย ตอนนี้ช่างกำลังเอายางอะไหล่ลงนะครับ คัสซีสวยนะครับคัสซีเขาจะเจาะรู ตลอดเลยนะครับเหมือนว่าให้มันบิดบิดตัวเนาะการบิดตัวอะไรของเขาเนี่ย ตัวหลังเนี่ยนะครับก็น็อตสิบรูเหมือนกันตัวนี้เป็นสองเพลานะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง บางโคนก็จะเป็นแบบหยาบๆเนาะบางโคนแบบหยาบๆแป้นแป้นอ่าปากนกแก้วยังไม่มีการทาจาระบีเลยนะเพราะว่ารถใหม่นะครับป้ายแดงทะเบียนเพิ่งช่างเพิ่งจะใส่ ยอดมาแล้ว จอดจอด นี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับเสียยอดนะจะเปลี่ยนขึ้นนะครับคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่าทะเบียนทะเบียน นี่นะดู ก็คือมาจอดแล้วก็ขอเฮียถ่ายเลยนะครับมันยังไม่เปื้อนเนาะมันจะได้ดูสวยๆนี่นะครับประมาณนี้ ถังน้ำมันนะ สร้างสร้างเก๋งครับถังน้ำมันมันจักลิตรครับ สี่ร้อยป่ะเขาแกอยู่วะ ถังน้ำมัน น่าจะสี่ร้อยลิตร นะครับตัวยกหัว ก็จะเป็นไฟฟ้าเนาะยกหัวไฟฟ้า ตัวนี้ ราคาเต็มสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเป็นวะ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูข้างบน ราคาตอนนี้บันไดสวยไหม มัดมุนมัดมุนกี้เลยช่วยตังไทยช่วยเฮียมาถ่ายเนี่ยเออถ่ายเลย <laughs> ขึ้นมารถกันเดี๋ยวมาขึ้นก่อนแล้วกันนะนี่นะครับบันไดสามขั้น โอ้ย นี่นะ เกียร์เป็นพี่ยอด พี่อธิบายเกียร์หน่อยนี่เป็นเกียร์เขาเรียกอะไร fuller เนาะพี่ยอดไปไหนพี่ยอดไม่ขึ้นฝั่งโน้นหน่อย
ใครจะเรียนวะ
อันนี้เขาเรียกว่าเกียร์ fuller ใช่ไหม
เออ
เกียร์ fuller มันก็จะมี ว่าแปดเกียร์มันก็เหมือนเต่ากระต่ายทั่วๆไปแค่ว่าดิดขึ้นดิดลงเนาะ
ไปเจอกัน
fuller เพราะว่าสามสิบสี่เป็น fuller หมดแล้ว แล้วก็นี่เพาไอ้ยิงเพาก็ซ่อนไว้ตัวนี้
น้ำมันน้ำมันจะนั้นน้ำมันจะนั้นน้ำมันไป
น้ำมันน้ำมันเขาแถมมา
เหรอ แถมเต็มถังเลยวะ
ไม่ใช่เขาก็แถมมาแค่วิ่งมาถึงเลยอู้เต็มถังมั้งนี่มาดูยังไงสองขีดไว้นี่น้ำนี่วะน้ำมัน
น้ำมันเต็มถังวะเฮีย
เต็มหมดเลย
ฮะ
อ๋อเต็ม
เต็มถังแล้ว
อ๋อเฮียเฮียเติม
จักลิตร
มันมีอยู่เก่าเสียเติมไปวันสามร้อยห้าสิบลิตร
อืมเขาน่าจะแถมมาให้หน่อย
มันอาจจะสามร้อยแปดสิบลิตรแล้ววะ
ประมาณสาม
แสดงว่าถังถังเราถังเราก็ไปนั่นบ่
ก็ประมาณถังสี่ ก็ประมาณถังสี่ร้อยลิตรเลยมั้งเหมือนไม่ก็เหมือนอีซูไหมอีซูมันสามสามร้อยห้า อ่ะเดี๋ยวมาชมต่อนะครับก็เกียร์ฟูลเลอร์
ละมั้งกันสิ เรียเรียสุริยะละมั้งสิสำคัญละมั้งสุริยะ
เบาะ
เดี๋ยวเดียวกันละมั้ง ว่าสามลิตร
นี่นะครับกระจกมองข้างนะครับ
คิดว่าต้องเป็นสามถังสามร้อยแปดสิบวะ
แล้วก็ ไฟโอ้ครับประมาณน่าจะประมาณ
สุริยะเนาะ กันที่ซ้ำถังธรรมดา
ทำกันกันอยู่บ่
ไฟไฟตัวนี้นะ
โอ้ตัวนี้รถรถแค่ไทย เกือบที่ร้อยเลย
แล้วก็ตัวนี้
เกือบเดี๋ยวว่าพอมือเนี่ย
โอเคนะ เบาะ เบาะถุงลมนะระบบตรงนี้เหมือนเกือบเหมือนกันเหมือนคันรุ่นเก่าๆนะ
เป็นไรบ้าง
ฮะ
ประมาณนี้
โอ้ไป ก้าวไปอ่ะแล้วย้อนเลยเจ้าเลยแล้ว
โอ้เสียงเงียบ
เยียนเป็นเต้ากระต่าย
เออ
แต่ว่าเขากัน
มีลงมีหาย
เขากันเหรอแก้มดิ
อ๋อมันเป็น ดีดนะครับก็ดีดดีดลงก็จะเป็นเต่านะอันนี้ขึ้นไปก่อน อันนี้
ก็ไปหางนี่บ่
ดีดลง ก็จะเป็นเต่านะครับเนี่ยเต่าเนี่ย เป็นรูปเต่านะพอดีดขึ้น ยกขึ้นอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นกระต่ายนะครับ
บอก
ว่าเสริมเหรอ
เดี๋ยวสิ
ประมาณนี้
เดี๋ยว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 เบาละ
เนี่ย
อันนี้เป็นเบรกเบรกหาง
ของโผล่ทั้งแม่ก็ได้เสริมอ่ะ
เบรกหัวอยู่นี่นะครับ
เอาเอาเอาตัดนี่แหละตัด
แล้วก็กระจกไฟฟ้า
ตีของโค่น นะ ตีของโค่นแตก
ไฟฟ้า
ข้างในเขาไปพักก็เขาอะไร
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ไม่เสริม
คันเร่งนะครับปรับคันเร่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ความสูง ไฟนะครับไฟหน้านะ
เอ๊ะงาน
ตัวนี้ไฟตัดหมอกปรับความสูงไฟหน้าคล้ายๆ อีซู สามหกนะ ลำโพงอย่างนี้วิทยุ
โอ้ไก่มันนี่มึงหาเรา
นี่นะครับ แล้วไฟ เหมือนกันเลย เหมือนกับฮีโน่ทั่วๆไป เบาะถุงลมโอ้ทั้งถุงลมทั้งโชคเลยเบาะ
ยังไง
เบาะ
ระยะมัน
ลูกพี่ยังซี่เขาเอิ้นเบาะอย่างใส่ถุงลมอยู่ใช่ปะ
ไหน
นั่นลูกพี่เบาะโชคบ่เนี่ยถุงลมโชคบ่
ฮะ โชค มันเป็นโชคก็คือหรือมั้ง
เอ้า มีถุงลมหน่อยๆมั้งอยู่ข้างในนี่บ่มีก้อนหนึ่งอยู่ข้างในเป็นถุงลมโชค
โอ้ยมันถุงร่มก็บ่เบิดง่ายเราเด้อรถใหม่นั่น
อืมน่าจะเป็นถุงลมถุงถุงลมแล้วก็โชคพร้อม
ร่มค่ายของกันละ ร่มบัวบัว มันมันมันวิ่งวิวง่ายแหละ
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่ง ก็ดูไปที่หัวนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นไปถ่ายบนหัวให้ดูจ้ะ นี่ก็จะเป็นระบบเครื่องพวก อื่นๆ
โอ้ยป่าเมียเก่าเนาะ
เดี๋ยว พี่ยอดนะครับจะเปลี่ยนรถนะครับเดี๋ยวจะพี่ยอดจะทำการถ่าย ของนะคันนี้นะครับเมียเก่านะเลิกแล้วทิ้งแล้ว ได้เมียใหม่แล้วนะครับเสียยอดเรา เสียยอดนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนคนขับใหม่นะครับแล้วก็จะเป็น น่าจะเป็นพี่กึมขับสามแปดนะอ่ะ ชมกันอีกทีหนึ่งฮะ กับ HINO VICTOR ซีรี่ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะเทรลเลอร์สองเพลานะครับ เป็นสามสี่สี่เนาะ ก็รีวิวประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้ากันชอบก็กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมถามเฮียให้อีกทีนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ